เท่านั้นเป็นจุดเด่นเท่านั้นเอง ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้เมืองกาญจะมีเด่นกว่านั้น ประการแรกเลยผมมอง ที่ทำได้เลยลงทุนน้อยที่สุด คือใช้สื่อ ข้อแรกเลย โลกปัจจุบันเป็นโลกออนไลน์ โลกปัจจุบันเป็นโลกออนไลน์เช่นสินค้าไม่ต้องมาเปิดห้างแล้ว คุณมีโทรศัพท์เครื่องมือขึ้นในห้างใหญ่เลย ห้างใหญ่เลยเครื่องมือคุณจะจอยกับใครสินค้าตัวไหนเนี่ยนะเราใช้ออนไลน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้สื่อมวลชนเมืองกาญนี่แหละ เป็นตัวที่รวมตัวกันแล้วจับมุมจับประเด็นให้ถูก แล้วสื่อไปสวยๆอย่างผมเช่นอย่างสกายวอล์กเนี่ยเห็นไปทำแล้วสวยเลย ดูแล้วสวยงามดูแล้วยาวนะอะไรเงี้ยดูแล้วสะพานมันสั้นนิดเดียวแต่ดูเหมือนยาวอะไรต่างๆเนี่ยคือสีสันทำได้ในการ PR เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวแรกเลยที่ทำได้อย่างดีที่สุด สมาคมเนี้ยทำได้ง่ายต้นทุนน้อยที่สุด จะเป็น Facebook จะเป็นอินสตาแกรมจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันใช้ได้หมดเลย ต้องทำให้สวย แล้วเป็นกระบวนการปล่อยไปในรอบแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่ามาถูกที่ถูกเวลาก็คือ วันอีกไม่กี่วันวันที่ 18เนี่ยประชุมเอเปกเนี่ยเอาไว้ง่ายเลย แล้วทดสอบเราได้เลย หยุด 5 วัน เขาเรียกหยุด 5 วันเพราะอะไร 5 วันเพราะว่า1กรุงเทพเมืองกรุงเทพหยุด 3 วัน กรุงเทพเป็นแหล่งใหญ่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเมืองไทย อันดับหนึ่งนะใกล้ๆเนี่ยมาเมืองกาญเนี่ย ขับรถแค่ 2 ชั่วโมงกว่าวันนี้ต่อไปจะขับแค่ 50 นาทีมอเตอร์เวย์เนี่ยนะฮะตอนนี้2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย นะครับกรุงเทพมาจังหวัดปริมณฑลมานะครับ2บวกเสาร์อาทิตย์อีก บวกเสาร์อาทิตย์เด็กเป็น 5 วันเนี่ยเราได้ในส่งเต็มๆเนี่ยวันนี้มาถูกเวลามากเลย รีบทำกระบวนการตรงนี้เลยยิงออกไปเลย ยิง ad ออกไปเลย ยิงเต็มที่เลย แล้วดูตัวเลขสิท่านจะภูมิใจมากว่าท่านสื่อสมาคมของท่านเนี่ยทำให้มันเกิดผลคนเป็นกันนำไปได้เข้ามาเป็นร้อยเป็นพันล้าน ขนาดไม่ทำนะธรรมดาเนี่ยเดินหยุด3 วัน 4 วันเนี่ยแขกยังเข้ามาเป็นหลายล้าน ผมบอกหลายล้านเพราะร้านผมยังรับลูกค้าเป็นพัน4 วันเนี่ย4 วันเนี่ยหยุด3-4 วันเนี่ยเรารับลูกค้าเป็นพันเดินบนสะพานนี่แน่นเลย เพราะในวันนี้ผมวัดจากสะพาน เพราะผมเทียบมาหลายสิบปีเทียบจากสะพานไปก่อนเมื่อก่อนที่น้ำตกเอราวัณจะมีด่านเช็คใช่ไหมผมก็ไปถามตัวเลขเขาเข้ากี่คนอุทยานเข้ากี่คนแล้วเก็บตัวเลขมามันหยุดเนี่ยลูกค้าก็จะไปแถวนั้นรีสอร์ทต่างๆเราก็เช็คตัวเลขเนี่ยเรารู้ว่าเข้ามาประมาณเท่าไหร่แล้วก็แวะสะพานเท่าไหร่ นะครับแวะสะพานเนี่ย60%เราก็คูณกลับไป ทำประหยัดยางทุนกลับไปแล้วก็รู้ตัวเลขว่ามาประมาณเท่าไหร่ อันนี้เราเช็คได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ถ้าสื่อมวลชนตัวแรกเลยนะฮะ ทำ PR วาง ad ให้ดีประชุมไม่ดีว่าวาง ad จะเป็นยังไงเอาแหล่งเที่ยวเมืองกาญทั้งหมดมาทั้งหมดประมาณ20กว่าจุดเนี่ยนะฮะเอามาใส่ แล้วบอกระยะทางทำให้เขาเลยฮะระยะทางจากนี่ไปนี่ทะเลทำเป็นแผนที่ก็ได้แมปจากเมืองกาญปุ๊บไปน้ำตกเอราวัณน้ำตกไซโยกทำเส้นให้เขาดู มากเลยแล้วใส่ Google เข้าไปใส่โค้ดบาร์โค้ดเข้าไปโอ้โหตอนนี้รับรองได้ว่าท่านจะช่วยให้เมืองกาญเนี่ยบูมเลย 5 วันนี้นะเราแห่มาบอกขับรถกี่นาทีกี่ชั่วโมงทางปลอดภัยมาจากนครปฐมก็ได้มาจากบางเลนก็ได้มาจากอยุธยาก็ได้นะครับมาจากภาคใต้ก็ได้นะแวะเข้าราชบุรีอันนี้เราทำอย่างนี้ดูสิแล้วว่าเนี่ยคือผลงานจะออกมาเต็มเลยแล้วผลงานของท่านเนี่ยคุณไม่ทำนะเอกชนก็ทำเฉพาะเขาถูกไหมทท.ก็ยังอัปเดตไม่ทันทท.เป็นองค์กรที่จะต้องใช้เวลาจะต้องขออนุมัติขอมติขออะไรบางอย่างทำได้บางอย่างต้องรอแต่เราเนี่ยคิดวันนี้ทำได้วันนี้เลย เห็นถ้าอบรมมาแล้วเนี่ยอบรมเรื่องการใช้สื่อนะข้อที่หนึ่งนะ อันนี้ระยะสั้นเลยเก็บตกก่อนเลยระยะสั้นซึ่งน้ำมันไหลบ่ามาแล้วเพียงแต่แหวะมันก็ไหลเข้าช่องเราแล้วข้อที่สองท่านหาโอกาสประชุมกับภาคราชการ ภาคเอกชนเนี่ยเราเป็นพระเอกในการแสดงแต่เราไม่ได้เป็นกำกับบท กำกับบทคือภาคราชการ ภาคราชการททท.ผู้ว่า ในอำเภอ นะครับไปถึงอบต.เนี่ยตัวสำคัญ keyword เลย ไกลกว่านี้ก็รัฐมนตรี โดยตรงรัฐมนตรีก็สามารถชี้ป้องออกเลยปลัดกระทรวงต้อง work ใช่ไหมอธิบดีต้อง work อธิบดีกรมท่องเที่ยวต้อง work ตรงนั้นเลยถ้าไปอธิบดีกรมท่องเที่ยวอย่างเดียวก็ยังไม่ใช่หรือใช้สื่อนี่กระตุ้นไปถึงท่านทั้งหลายว่าเมืองกาญจน์เราต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง นะครับผมพูดเสียงเดียวเนี่ยเขาอาจจะฟังน้อย น้ำหนักไม่มีพูดคนเดียวคิดคนเดียวหรือเปล่าแต่ถ้าท่านพูดเป็นสื่อเนี่ยพูดต่อเนื่อง นะครับพัฒนาจุดที่ท่านพูดเมื่อกี้เช่นสะพานเนี่ยระบบไฟ ผมบอกตลอดว่าผมไปเที่ยวเจดีย์ชเวดากองเนี่ยท่านทั้งหลายก็เคยไปแล้ว เขาเปิดไฟโอ้โหแต่งสวยเลยครับกลางคืนเนี่ย ไฟอลามเหลืองทองสวยตลอดเวลาประเทศที่จนกว่าเราเยอะแยะมากมายแล้วไม่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วยสำคัญแต่ว่าคนจะมาเที่ยวน้อยกว่าเรา ไม่ได้ไปโจมตีแล้วถือโอกาสไม่แต่มันเป็นโอกาสของเราเองคนเดินผ่านหน้าบ้านเราแล้วแวะที่เราเพราะเราอยู่ใกล้กว่าแล้วสะดวกปลอดภัยกว่าอันนี้เราไม่ได้ไปแย่งชิงเขาแต่เป็นโอกาสของเราเลยช่วงนี้ใช่เลยครับนะฮะเที่ยวทางศาสนาเมืองกาญเราก็มีวัดเก้าวัดวัดดังวัดเขาน้อยวัดจีนแล้วมาโอ้โหมากมายวัดสวยๆมากมายนะฮะวัด ของที่เจดีย์สามองค์หลวงพ่อตุมะใช่ไหมวัดพุทธคยาเลยเนี่ยของเราเด่นมากนะครับเด่นมากนะครับเพราะนั้นก็เนี่ยประเด็นที่สองคือกระตุ้นภาครัฐเอกชนเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้ว ตอนนี้เราแบงก์ปล่อยเงินกู้ดิเขาพร้อมลงทุนภาคท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีใครช่วยตรงนี้จริงๆแต่ว่าไม่ไปท่องเที่ยวเขาบอกรัฐบาลอาจจะมองคิดบางคนนะอาจจะมองคิดไม่เป็นไรใช่ไหมฉันก็อยู่เหมือนเดิมนี่ท่องเที่ยวไม่มาฉันก็อยู่เหมือนเดิมแต่ข้าวเขาบอกเฮ้ยถ้าไม่ให้ปลูกมันไม่มีข้าวกินเว้ยปีหน้าต้องซื้อข้าวต่างประเทศแน่นอนใช่ไหมท่องเที่ยวมันต่างกันแต่เนี่ยถ้าคิดรัฐบาลคิดในเชิงว่าเงินท่องเที่ยวตัวนี้มันไปเลี้ยงดูทุกภาคส่วนข้าวก็ใช่ถูกไหมก็ไม่ต้องไปขายต่างประเทศไม่ต้องขนใส่รถใส่ลาเสียภาษีไปเข้าประเทศต้องเสียภาษีเสียค่าขนส่งมีกระบวนการใช้คนมากมายท่องเที่ยวมันแค่ ถ้าอินตานายายมียายมาหอบผักมาขายผมก็ซื้อแล้ว จับกุ้งปูปลามาถึงผมก็ซื้อประจำ ชาวบ้านเอาขนุนมาแล้วผมก็มาซื้อมาทำน้ำพุน้ำพริกอะไรผมก็ใส่ของผมไป
คนหาปลาในนี้ก็
ได้หมดมาผมมาเนี่ยหาปลามาขายผมเต็มเลยชาวบ้านจับปลาตกปลาได้ผมก็ซื้อเขาอุดหนุนเขา
นะคะ
ภาครัฐเองก็ทำหน้าที่อย่างผมบอกเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่ททท.ถ้าก็ทำอยู่แล้วนะแต่ถ้าจะแข็งแรงมากยิ่งก็คือต้องเชื่อมกับผู้มีอำนาจใหญ่กว่านี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับบวกกับงบประมาณที่ต้องแบ่งปันให้ตรงนี้เนี่ยแทนจะเอาเงินไปแจกต่างๆซึ่งมันแก้ชั่วคราวเฉพาะหน้าไม่เกิดงานแต่เอามาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันเกิดงานเกิดจูงใจท่องเที่ยวรายได้เพิ่มขึ้นแล้วทุกภาคส่วนได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นตาสีตาสายายมียายมาเนี่ยได้หมดคนขายน้ำขายเป๊ปซี่โคลาข้างทางได้หมดขายผักขายหญ้าทางไปโยกไปเอราวัณเนี่ยไหมได้หมดท่องเที่ยวเนี่ยคนแวะซื้อหมดคนต่างชาติไปซื้อคนไทยก็ซื้อเองอันนี้แปลว่าชาวบ้านได้ประโยชน์ในภาครัฐเนี่ยถ้าทำเนี่ยนะครับข้อต่อมาเรื่องภาคเอกชนภาคเอกชนเมืองกาญเนี่ยผมได้ตระเวนไปทุกที่นะฮะระหว่างโควิดเนี่ยไปดูหมดเลยปรากฏว่าหลายกิจการปิดไป หลายกิจการปิดไปมากมายปิดไปแค่ผมว่ามากกว่า 50% แล้วตัวนี้เริ่มจะขยับตัว คนที่พอมีสายป่านยาวก็พอขยับได้ที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าผมเองเนี่ยพยายามจะกู้เงินตอนแรกๆที่รัฐบาลสั่งปิดร้านเนี่ยผมปิดอยู่ช่วงเดียวนอกนะผมเปิดตลอดนะรัฐบาลสั่งปิดจริงๆเพราะว่ามันเข้าเกณฑ์ว่าเมืองกาญติดเยอะอะไรนะแล้วเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะฮะก็ปิดอยู่ช่วงหนึ่งลูกน้องก็ไปหมดพนักงานไปหมดแล้วการจะกลับมาเนี่ยยากอันนี้นี่คือภาคเอกชนที่ยังมีปัญหาอยู่สองภาคเอกชนที่ต้องการจะฟื้นฟูกิจการ ภาครัฐบอกให้กู้แต่ผมเองทดลองแล้วผมกู้ไม่ได้เลยไม่ย้ำเมื่อกี้นะเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ นอกจากภาครัฐจะต้องเข้ามาช่วยตรงนี้แล้วอย่างจริงจังนะ นิดหนึ่งผมเติมเนี่ยเหมือนธกส.ชาวบ้านนาล่มเนี่ยธกส.ยังหาวิธีจ่ายเงินยังไม่ยึดที่ยึดทางให้เขามาฟื้นฟูปลูกข้าวได้ต่อภาคท่องเที่ยวไม่มีตรงนี้ผมจะบอกผมเคยบอกว่าน่าจะมี Tourism Bank เป็นแบงค์เหมือนธกส.ลักษณะที่เอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวจะได้ไม่เป็นของอยู่ในมือต่างชาติ วันนี้ท่องเที่ยวอยู่ในมือต่างชาติมากมายต่างชาติเข้ามาช้อนซื้ออันนี้ภาครัฐต้องระมัดระวังอย่างมากเลยต่อไปจะทำท่องเที่ยวเนี่ยกลายเป็นเข้ามือต่างชาติหมดนะครับโอเคกลับมาภาคเอกชน วันนี้ภาคเอกชนที่อ่อนแอหลังจากเจอโควิดมา3ปีย่างเข้าปีที่4เนี่ยถือว่าธุรกิจของเอกชนเนี่ยน่าสงสารน่าห่วงใยเพราะนั้นรัฐควรจะเยียวยา จริงๆนะแค่เงินนิดเดียวเงินหมื่นล้านเนี่ยเล็กน้อยมากหมื่นล้านปล่อยมันเล็กน้อยเนี่ยยังไม่ต้องช่วยโรงแรมใหญ่ๆก็ได้เขาอาจจะแข็งแรงกว่ามีแหล่งเงินกู้มากกว่าหรือมีทรัพย์สินตัวอื่นที่เป็น asset เป็นต้นเป็นทรัพย์สินประกันแต่เอกชนชาวบ้านเนี่ยโรงแรมเราก็รู้อยู่แม้แต่เกสต์เฮาส์หรือจะเป็นโรงแรมเล็กๆจะเป็นโฮมสเตย์อะไรเนี่ยโฮมสเตย์เนี่ยนะครับอาจจะไม่มีทุนไปเติมให้เขากู้หน่อยแต่อย่าลืมว่าการปล่อยเงินของรัฐมาสู่ประชาชนเนี่ยสุดท้ายมันกลับหมดมันกลับบนรูปภาษีรัฐก็ได้ภาษี ดีกว่าเอาเงินมาแจกนะครับรัฐได้เงินคืนแน่นอนแล้วคืนแบบกระจายด้วย กระจายไปทุกหย่อมย่าเลยนี่คือรัฐออกมาตรงนี้แล้วให้กู้ดอกเบี้ยต่ำหรือไม่มีดอกเบี้ยก็ว่าไปดอกเบี้ยร้อยละ 1ต่อปีร้อยละ 2ต่อปีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่แน่ๆคือประชาชนเติบโตขยายแหล่งกระจายรายได้กระจายเศรษฐกิจเศรษฐกิจสะพัดไปทุกหย่อมย่าทุกหย่อมย่านะคุณเนวินเคยพูดถึงที่โฮมสเตย์ที่บุรีรัมย์ว่าทำไมรัฐไม่ปล่อยเพราะว่าจะต้องเข้าเกณฑ์ก่อนโรงแรมรีสอร์ทต้องเข้าเกณฑ์กฎหมายไปรออย่างนั้นไม่ได้ไม่งั้นทีจะมีหมอเท้าเปล่าเลยหมอเท้าเปล่าไม่เป็นหมอไม่ได้จบแพทย์ทำไมรักษาคนได้แหละ อันนั้นยากรักษาชีวิตคนด้วยนะยังให้เลยอันนี้โรงแรมไปนอนแล้วมันไม่ตายนอนแล้วมันไม่ป่วยมีมาตรการให้ท้องถิ่นเขาดูแลอบต.ดูแลได้ตอนนี้โรงแรมก็อบต.ดูแลอยู่แล้วใช่ไหมอสม.อะไรก็แล้วแต่ไปช่วยกันเขาเดินได้อยู่แล้วคือไปให้ปลาเขากินก็หมดไปที่แจกเงินนะฮะแต่ให้เบ็ดที่เนี่ยให้เบ็ดเปล่าให้คือต้องให้ควักมาให้คือควักเป็นเงินเนี่ยแต่ให้เขาไปทำอะไร เช่นไปขยายรีสอร์ทไปสร้างสรรค์ด้านวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยไม่ได้เคยจับผิดจับเอาโทษเอาร้ายกันอันนั้นคนเกลียดกันคนรักกันไม่ต้องไม่มีอย่างนั้นนะครับก็อยากให้รัฐช่วยตรงนี้ภาคเอกชนให้ได้เดินได้ภาคเอกชนเขารออยู่ตรงนี้หลายกิจการที่ปิดร้านอาหารปิดจำนวนมากร้านของฝากปิดจำนวนมากรีสอร์ทโรงแรมปิดจำนวนมากไปไม่ได้หรือไปได้ก็อาจจะ สู้หรือว่าแข่งขันกับต่างชาติไม่ได้เพราะนักท่องเที่ยวอย่าลืมเนี่ยเขามาเที่ยวเขาไม่ได้เที่ยวประเทศไทยไปเที่ยวเดียวนะหนึ่งทริปยุโรปมาเนี่ยเขาแวะ 4-5 ประเทศ เขาไม่ได้บินตรงประเทศไทยแล้วกลับบ้านเนี่ยเขาไม่คุ้มเขาก็แวะมาเรื่อยมาเรื่อยแล้วมาแวะสิงคโปร์แวะมาเล3 วัน 5 วัน 7 วันมาเจอผมถามครับผมสอบถามมาไหนบอเมืองกาญ3 วันแล้วไปไหนต่อไปหัวหินไปไหนไปเชียงใหม่แล้วไปไหนต่อไปมาเลไปทำอะไรไปดูนั่นดูนี่เขาอย่างเงี้ยเขาจะไม่มาประเทศเดียวนะครับมาเมืองกาญก็ไม่ได้มาจังหวัดเดียวเขาไปหลายจังหวัดเพราะนั้นนี่คือการจ่ายแล้วเอาเงินมาให้ครับเขาเงินมาให้อย่างเดียวไม่ได้มาดูดเงินเราเลยนะแล้วมาให้ชาวบ้านรัฐบาลต้องเอื้อชาวบ้านที่ว่าเมื่อกี้ ไม่ได้ให้ข้าวกินอย่างเดียวต้องให้อาวุธเขาในการที่ไป ขยายเศรษฐกิจขยายรายได้ให้แบบเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานรัฐบาลก็เบาภาระแล้วแถมรัฐบาลยังได้ภาษี เต็มๆเลยฮะภาษีเต็มๆเลยนะฮะแล้วถ้าทำเกษตรเนี่ยลงอุตสาหกรรมลงสีก็ได้แต่ข้าวนะฮะลงสีก็ต้องเสียภาษีให้รัฐลงสีก็ต้องซื้อเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่จะพัฒนาโรงสีใช่ไหมฮะโรงสีก็เอาข้าวไปขายให้คนไทยหรือส่งออกมันได้กันหมดไงเพราะนี่คือการกระจายรายได้อย่าไปคิดว่าหวังรวยคนใดคนหนึ่งแต่ทำให้สังคมอยู่ได้คือต้องกระจายกันแบบนี้